อีห่านี่
แรกท่าแท็กซี่
ขายอย่างนั้นมาไก่กูตลอดอีเปรต
เอายื่น
ไก่กูไม่ได้ขายหมู
มากันเร็ว ต่อจากนั้นก็
อีหมูเน่า
โบกสะบัดแขน
แช่ไปหนาเพจให้เจหนูต้องเอ
ซ้าย ขวา
ขายไก่นี่แช่ลงไป
โบกโบกโบก โบกโบกโบก ลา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  ลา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  ท่ารีดท่า ท่าปั่น ตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูง ปั่นปั่นปั่นขาปั่น ซ้ายปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่นปั่น
เปิดร้าน
เปิดร้านเปิดร้าน
เปิดร้าน
ปั่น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  ลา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 
ไก่เด้อลูกค้าไก่ไก่
ลาลา
ไก่ค่ะไก่
น้อลูก
ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกัน
มากว่ะ
ไก่พี่น้องไก่
โบกในวันนี้
มาเด้อไก่ไก
ยัง่ไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ
หวานเอ้ย
หวานหวาน
หาดีจากที26
หวานเอ้ย
ไก่ลูกค้าไก่ไก่จ้าไก่ พี่ขอไก่พี่น้องขอไก่กับพี่พี่น้องมาเด้อ
โอ้ยจบฉีก จบฉีก
ออกมาไหม
จบแล้วจ้า
น้องไก่ไก่มาเด้อผู้บ่าวผู้แม่ผู้บ่าวผู้สาว
มาเด้อจ้า
ขายหมูจ้า
หมูหวานอร่อยอะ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 ไอ
ไก่เด้อจ้าไก่
ขาน
อย่าไปซื้อเด้อหมูมันเน่า มาเด้อกูไม่ได้หายคือมึงมึงอย่ามานินทากูอีสันดาน
เป็นสัตว์
สัตว์นี่กูมีปีก ไม่ได้คือมึง
หมูก็ไม่ปีกอีสันดาน
หมูบัดเตรียมติ
หมูปีกเขาไม่เคยได้ยินบ่ แมงเขียวเอลี่
มึงนั่นเสือสมมีอย่างสมขึ้นนี่ลุยชาแนล มึงใส่ นี่ลุยชาแนลมึงจับบไดีลุยชาแนล
หวานนะพี่หวานมา
ผู้ใด
เปิดร้านซอยแม่ลูก
โอ้ย
ลูกผู้นี้บ่ค่อยได้อยู่อัน
บ้านอยู่ซอง
ดอก มันไปประกวดนางงามหมอตามาจากออสเตรเลีย
เห็นบ่ล่ะหานามาพี่ลูกมาอยู่หมองพี่ลูกมาอยู่
กลาง
โอ้ย แต่พอมึงขายหมูเนาะลูก
ลูกกูนะ
อีสันดาน
ตบกับหมอมึงนะ
ขายแต่หมูสิแตกแต่หมูมึงเบิ่งคุณหลุมโหลด
เดี๋ยวพี่ลูกเขามาแอบเขามา ซื้อน้องหวานซื้อน้องหวานจ้า น้องซื้อน้องหวานเพราะว่าอันตะกี้น่ะน้องเป็นเบาหวานหัวตะเศร้า เพราะว่า
เหรอ
หัวตะเศร้า
มึงจะไม่ยืนยังไก่กูลูกมึงน่ะไปยืนน้ำมึงหนักหนัก
อย่าไปอย่ามันมึงเบิ่งแน่มันหีเขี้ยวมันไม่ได้บวชฝรั่งมันไปยอมหัวตะเศร้า มันไปยอมผมมันน่ะ
กูนี่ได้ผัวฝรั่งกูสิบอกเลย กูนี่ได้ผัวฝรั่ง บ่ดีบ่เลิศเฮ็ดบ่ได้คือ
เปิดร้านแล้วจ้ามาเด้อลูกค้าสุดที่รักจ๋า
มาเด้อจ้าพี่น้องไก่เลยค่ะไก่ไก่ไก่
จะไปกินเด้อไก่เป็นโรคเกา
ไก่พี่น้องไก่ไก่ไก่ไก
จะไป่สแตกเด้อจ้าไก่เป็นโรคเกาจ้าโรคเกาบ่ดีดอกจ้าปวดขาปวดแข้งกินหมูดีกว่าโปรตีนก็มี
มาเด้อไก่ หมูมันน่ะเป็นโรค
ประโยชน์ก็มี
หมูมันน่ะเป็นโรคอีสันดาน อุ้ยจะไปกินเด้อหมูนั่นน่ะเป็นโรคเป็นตุ่ม ใส่ลูกเต้าดาวดาบไปสาย
มึง ไงลูก กูนี่กำปั้นหน้าทักแน่หน้าปากหน้าผากมึงนะ
กูก็สิยาน
บอกว่าชัดกูเป็นคนจริง
อย่ามาไก่กูได้อีวัน กูว่ามึงเศร้าขายหมูไปขายสั่ง
โอ้อีเป็ดซิ่งหมาเกิดเนี่ยเนาะ
ซิ่งมาเกิดยังหลังมึงอะไรอีบ่สวยแล้วมึงอย่าไปเสริมนมมาสั่นนมเนาในแม่อีห่ามึงเอ้ย
นมจริงของกู
อย่าว่านมจริงจริง กูอยากพากกูอยากเบาเลย
เอาที่สู้ไม่ไหวในปัญหาเสร็จมือ นิดนึงอยู่
พี่น้องโอ้ถุงมือแม่ค้ากับขาดมาพี่น้องมาซื้อไก่ไก่บ่จ้าผู้บ่าว
มาผู้เบา
ไก่บ่จ้าไอ้บ่าว
ขายยัง
ไก่ไก่อ่ะไก่พันจ้าไก่พันอันนี้เป็นสี่โครงไก่
มันจอยคือคนขายเดี๋ยวเนาะเนื้อหนัง
โอ้ย สิมาจอยคือคนขายจังไดเดี๋ยวนี้
ขายยังไงหมู
บักเป็ด บักเป็ดอย่ามาจับไก่กูนะโอ้ยอย่ามาจับหมูกูนะ
สิซื้อหมู
อย่า เป็นโรคเป็นตุ้ม
เอาจากโล
2 โล
2 โล
2 โล
กวนแห้งลูกกวนแห้งกวนแห้ง
สิเอาหูหมู
น้ำติดจ้า
แม่น
โอ้ยได้จ้ากดลงลูกกด
ตากับกะทอละยา
นี่ 8 โลไปไอ้
หมูตึงคือ
โอ้
คนขายบ่นี่
ฮะ
หมูตึงคือคนขายบ่นี่
บอมัน8 โลเดี๋ยวนะจ้า
เป็นหยัง
กดแห้งลูก
อีวันมึงไปจับให้ยัง
เขาจับมันสีรูดมือ
หัวหมูเตะ
โอ้ยกูซื้อไก่ซะบ่
ร้านมันขี้โกงเด้อเขาสิบอกให้จะไปซื้อน้ำมัน
เป็นหยัง
โอ้ยตาสร้างควายเนี่ยมาตรฐานกฎสากลโลก
โอ้ย
ขนาดหมูกูระดับโลกเขาจะมาสร้างแต่เคียงข่อยอยู่
หมู เจ๊ไปโอ้แม่
เอา มันแน่นใน มันแน่น
เดียว8 กิโล
เฮ้ย กูยานบ่ได้กิน
มาก
โอ้ยบ้านพ่อมึงบอขายหูเดียว8 กิโล มึงขายสั่งตึกสั่งวิหารบอ
กำนันแต่นะ อิหยังเกาะผู้ใหญ่บ้านแต่นะ
มึงดอกกินใจบ่เนาะบาดนี้เนาะ
มึงอยากถูกมึงสื่อที่แตกรถบักฮาตบมึงกูบอกว่ามึงเอาไก่กู
วันสึก นึกว่ามันถึกละ
ตายรถจะเป็นมึงสัว จะมึงสัวเขาเนาะบักสันดานมึงมาสื่อไก่กู มึงเห็นบ่ดิไก่ เห็นบ่ดิหุ่นดีนี่หุ่นดีไก่กูนี่เห็นบ่
ไก่เนื้อสี
เนื้ออายุนี่ละนี่เห็นมึงมักเนื้อมึงก็เอาน่องที่ละน่องไก่นี่นะ
โอ้ย
โอ้สัตว์สวยดีเนาะ
ละนายแม่ค้าล้านสองล้าน
พ่อข้ากับซัวไม่ข้ากับซัว
อีอ้วนมึงกด เศร้ากดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวกูจะเจอไหม
เบิ้งผักก็ได้โกงเห็นบ่อ่ะหนึ่งสอง
เอาอีอ้วนมึงจะยังบาดอีอ้วน
เห็นบ่8 โลพอดี
แหมมึงหูเปียกโลมาเลย
บาปสิกินหัวมึงแหละอีแม่ข้านางโง่
จ้า
เท่าไหร่เนี่ย
8 โล 700
หมายปากกูหูตาหลามติดตาม
เฮ้ย
แล้วแต่จะสิคืนเด้อ
มึงยังไม่ได้น้ำกูนะมึงยังไม่ได้ใส่น้ำกูนะร้านของกูมึงยังไม่ได้ใส่นะ
รับคนละเครื่องบ่
บ่มีคนละเครื่องคนละแตดยังดอกมึงจะไปซอยอย่างคนละเครื่องอยู่หัน
แล้วแต่จะสิคืนเอาเด้อบ่าวเอ้ยก็บอกว่าให้เอาไก่ข่อยจะบ่ สมน้ำหนากะล่าหัวจอก
เอา โอนได้ความเพ
ดีเนาะ
ได้เอาโอนกีฬานาซื้อร้านโอนกูโลดบวก
อยู่ต้องเงินลาดกูดอก มาขี้ข้า
อันนี้ก็มีเอิญ
ซัวครับมึงนี่นะไก่ที่ดีมึงบอกว่าไปซื้อหมูเนาๆหมูเป็นโรคหมูกับหมูอ้วน หมูกับหมูเก็บสีสุดผู้อีผู้ให้
อ้วนแล้วมันหนักยิ้มแตกว่าอีคุ้ย
ว่าได้นะยิ้มแตกกูดอกแตกกูเนี่ยสบายดี
ที่
ล่มทางมานี่แตกสบายดี
พี่ดังวีวีวีดีเนาะปึ๊บพับปึ๊บพับปึ๊บพับดีเนาะ
สิบอกเลย เวลาล่มผ่านมาน่ะบอกเวลาหัวกูอยู่นี่บอกกูตีขาเสล่มเลยกูมี
ที่ ข้อหมูกูน่าบดอันคอกน้อย